ศีลปตะปรมาสเนี่ย ที่อาจจะพบเห็นได้ง่ายในหมู่คนไทย การถืองมงายบางอย่างเช่น เห็นผีพุ่งใต้ เห็นดาวตกอย่างเงี้ยก็ห้ามทักนะ ถ้าทักวิญญาณในดาวนั้นจะไปเกิดในท้องหมาอย่างนี้ ยาต้ม หรือน้ำมันที่ใช้ทารักษาโรค เมื่อรักษาหายแล้วก็ให้ทิ้งไปเสียห้ามเก็บไว้ ถ้าเก็บไว้จะมีคนป่วยอีก ก็งมงาย เมื่อไปเผาศพ ห้ามหยิบดอกไม้จันทร์ให้กัน ต้องหยิบเองเฉพาะของตัว ถ้าหยิบให้ใครเท่ากับยื่นความตายให้เขา ก็งมงายอีก ห้ามชมการจัดดอกไม้ประดับหีบศพว่าสวย ห้ามชมว่าเมรุสวยอย่างนี้ เดี๋ยวจะมีคนตายอีก ก็เป็นการงมงาย แล้วก็มีอะไรที่ยึดถือกันมาว่า ห้ามขึ้นบ้านวันเสาร์เผาผีวันศุกร์ โกนจุกวันอังคารแต่งงานวันพุธ พุธห้ามตัดพฤหัสห้ามถอน สงฆ์สิบสี่นารีสิบเอ็ดสารพัดอย่าง ที่เป็นการยึดถือมา นี่ก็เรียกว่าเป็นศิลปตะปรมาสเช่นเดียวกัน ถ้ารวบรวมการถือของคนไทยมาให้หมดเนี่ย น่าจะเป็นหนังสือเล่มโตๆได้หลายเล่ม ที่จัดเป็นศิลปตะปรมาส ในบทชัยปริตเนี่ย บทสวดชยันโต ที่สวดทุกวันเนี่ย ท่อนแรกเป็นการกล่าวถึงการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้า จนสามารถเอาชนะมารที่โพธิบัลลังก์เนี่ย แล้วก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ส่วนท่อนหลัง ได้นำข้อความจากสุปุพพันนหสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบอังคุตตรนิกายติกนิบาต ซึ่งเป็นพระสูตรที่ตรัสสอนให้ถือว่าด้วยการทำดีด้วยกายวาจาใจนั่นแหละ เป็นมงคลเป็นฤกษ์ดียามดีที่สำคัญที่สุด ในสุปุพพันนหสูตรมีข้อความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาเช้าที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกายประพฤติสุจริตด้วยวาจาประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาเที่ยงที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจาประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาเย็นที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตถิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดีนะสุนัขขัตตังฤกษ์ดี สุมังคลังมงคลดี สุปภาตังสว่างดี สุหุตถิตังรุ่งเรืองดีสุขโน ขณะดี สุมุหุตโต ยามดี แล้วก็สุยิตถังพรหมจาริสุ บูชาดีในผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย ปทักขินังกายกรรมังเนี่ยกายกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวา วาจากรรมังปทักขินังวจีกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวา แล้วก็ปทักขินังมโนกรรมังมโนกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา ปณิทีเตปทักขินา ความปรารถนาของท่านเป็นส่วนเบื้องขวา ปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเน สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวาแล้ว ย่อมได้ผลประโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องขวา ท่านเหล่านั้นได้ประโยชน์แล้วจงได้รับความสุขจงงอกงามในพุทธศาสนาไม่มีโรคถึงความสุขพร้อมด้วยญาติทั้งมวล นี่คือข้อความนะ คำว่าสุนัขขัดตังเนี่ย วันที่คนทั้งหลาย บำเพ็ญสุจริตทั้งกายวาจาใจให้บริบูรณ์ชื่อว่า เป็นวันที่ได้ประกอบฤกษ์ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า วันนั้นเนี่ยมีฤกษ์ดีทุกเมื่อ วันนั้นนั่นแหละชื่อว่าเป็นวันทำมงคลแล้ว แต่ต่อให้ วันที่ โหราศาสตร์ สมมุติว่าเป็นฤกษ์ดีที่สุดนะ เป็นราชาฤกษ์มหัทโนฤกษ์เทวีฤกษ์ ฤกษ์ต่างๆที่สมมุติว่าดีที่สุด แต่ถ้าหากไปทำความชั่ว ยังไงเสียมันก็คืออัปมงคลอยู่นั่นเอง ไม่มีความเป็นมงคลเกิดขึ้นเพราะกระทำชั่ว อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเนี่ย คนเราจะประสบความสำเร็จได้ ก็เพราะความภาคเพียรพยายาม ในการทำความดี ไม่ใช่เกิดจากฤกษ์ยาม ดวงชะตาหรือฟ้าลิขิตแต่อย่างใด ที่สำคัญเนี่ยการกระทำหรือพฤติกรรมของเรานั่นเองแหละ ที่ลิขิตชีวิตของเรา ที่เรียกว่ากรรมลิขิต ไม่ใช่พรหมลิขิต หรือเทพลิขิตสวรรค์ลิขิตแต่อย่างใด ดังที่ว่ามิใช่เทวาจะมาอุ้มสม มิใช่พระพรหมจะมาเสกสรร มิใช่ศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์จันทร์จะมาบันดาลให้เราชั่วดี อันกรรมลิขิตชีวิตของคน ยากดีมีจนสุดแต่วิถี กฎแห่งกรรมทำดีต้องได้ดี ถ้าทำชั่วก็มีแต่ไปอบาย ชีวิตของเราเนี่ยจึงอยู่ในกำมือของเรา เพราะ อยู่ตามกฎแห่งกรรมคือการกระทำของเรานั่นเอง ผิดพลาดอะไรมาอย่าไปโทษคนอื่น ให้โทษตัวเอง จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวของเรา ตรงนี้พระพุทธเจ้าที่เอามาสอน เป็นการสอนให้มนุษย์เนี่ยฉลาด เกิดสติปัญญา ไม่งอมืองอเท้า ไม่รอโชควาสนาหรือราชรถมาเกย แต่ให้ลงมือทำความดีด้วยตนเอง และความดีจะส่งผลเอง การทำดีจึงเป็นหน้าที่ของคน ส่วนการให้ผลเป็นหน้าที่ของกรรม